สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับช่องพูดจาภาษาเซลล์ครับเดือนสุดท้ายของปีแล้วครับสำหรับเดือนนี้วันนี้มีรถยนต์1รุ่นครับจะมารีวิวให้ชมกันอีกเช่นเคยครับคุณผู้ชมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเวลาที่แมนรีวิวหรือทำคลิปเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นนี้ลงไปเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ารถรุ่นนี้เนี่ยน่าจะเป็นกระบะหลักล้านที่ขายดีที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับไม่นับรวมพวกกระบะแคปไม่นับรวมประเภทหัวเดี่ยวนะครับนับเฉพาะกระบะหลักล้านเนี่ยเชื่อว่าตัวนี้น่าจะขายดีที่สุดในตลาดณตอนนี้นะครับเจ้ารุ่นที่ว่านั่นก็คือ Ford Ranger Wildtrak ครับเป็นตัวเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,49,000 บาทเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมสำหรับรถรุ่นนี้ครับได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามเลยคุณผู้ชมเซลล์เองเนี่ยก็ตกใจนะกระบะราคาเกินล้านนะคุณผู้ชมแหมถึงเศรษฐกิจจะไม่ดีนะครับสถานการณ์ต่างๆจะดูไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่แต่ก็ Ranger Wildtrak รุ่นนี้ครับได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นจำนวนมากเลยนะครับขายดิบขายดีแย่งกันซื้อนะครับคุณผู้ชมวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางการตกแต่งนะที่ลูกค้าเนี่ยได้ไว้วางใจให้แมนดำเนินการตกแต่งแล้วก็ออกรถกับแมนนะครับซึ่งคันนี้เล่า background ก่อนว่าลูกค้านะครับจากอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะครับเดินทางมาถึงปทุมธานีมาทำการจองรถแล้วก็ออกรถกับแมนนะครับถึงปทุมด้วยตัวเองเลยนะครับก็ลูกค้าแอบเฉลยนะครับว่าได้ติดตามชมคลิปของแมนนะครับมายาวนานกว่าครึ่งปีแล้วนะครับก่อนจะตัดสินใจซื้อนะครับยังไงต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้ามาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับ Ranger Wildtrak คันนี้ครับดูในภาพที่คุณผู้ชมเห็นณตอนนี้นะครับ ดุดันบึกบึนมากๆครับคุณผู้ชมนี่ ไม่ต้องถึง Raptor ก็ดุดันไม่เกรงใจใครได้ครับนี่ราคา1 ล้านกับอีก 49,000 บาทเท่านั้นนะครับอัตราการผ่อนต่องวดเนี่ยอยู่ที่หมื่นต้นๆนะคุณผู้ชมไม่เกิน 15,000 บาทด้วยซ้ำนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่มีรายได้อยู่ราวๆ 30,000 บาทนะครับสามีภรรยานะครับรวมกันอยู่ราวๆ 60,000 70,000 เนี่ยผ่อนสบายๆเลยนะครับออกรถง่ายนะครับได้ทุกอาชีพนะไม่ว่าจะเป็นพนักงานเงินเดือนนะครับหรือว่าข้าราชการหรือว่าพ่อค้าแม่ขายนะครับค้าขายออนไลน์หรือท่านที่ทำงานเกี่ยวกับ สื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ ออกรถง่ายนะครับสำหรับรถ Ford ไม่ยากเนาะ วันนี้จะพามาดูกันครับว่า Ranger Wildtrak ตัว 6 เกียร์เนี่ยแมนมีลงคลิปไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยก็ถือว่าแต่งเต็มดุดันอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับวันนี้เลยจะพามาดูว่าคันนี้เราทำอะไรกันไปบ้างแล้วก็สเปคของตัวรถมีอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมเรามาชมกันไปทีละจุดเลย มาดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงครับ คันนี้ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะคุณผู้ชม นี่ครับ ให้ดู ครับหน้าตาของเครื่องยนต์ ตัวใหม่ของ Next-Gen Ranger นะครับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบนะครับในรุ่นนี้เป็นเทอร์โบ 1 ลูกนะครับแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าครับคุณผู้ชมแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ ออกจากโรงงาน เครื่องยนต์แค่ 2,000 ครับแต่แรงม้าสูงถึง 170 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะในเรื่องของความประหยัดเนี่ยเชื่อว่ามันน่าจะประหยัดกว่าเดิมมากพอสมควรนะครับรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยหลายๆท่านอาจจะเชื่อว่ารถ Ford เนี่ยมันเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะกินน้ำมัน แต่ในรุ่น Next Gen นะครับตั้งแต่ XLT ขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีโหมดขับขี่ให้มาด้วยกันทั้งสิ้น 4 โหมดนะครับในตัวขับเคลื่อน 2 ล้อ 1 ใน 4 นั้นจะเป็นโหมดประหยัดนะคุณผู้ชมมีโหมดประหยัดหรือโหมด Eco เนี่ยให้มาด้วยนะครับนั่นหมายความว่าเวลาที่เราเดินทางไกลๆนะครับเราใช้ความเร็วที่มันเสถียรเนี่ยเปิดโหมด Eco วิ่งไปด้วยเนี่ยเชื่อว่ามันจะช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ยประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ พละกำลังก็พอฟัดพอเหวี่ยงครับ170 แรงม้าจากโรงงานก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ หน้าตาเครื่องยนต์ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็จัดวางเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะครับดูแลง่ายเนาะ เสียงของเครื่องยนต์ห้องโดยสารเนี่ยเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีเลยนะคุณผู้ชมสำหรับคันนี้ครับทำการตกแต่งนี่ครับ ด้านหน้าคุณผู้ชมก็ ทำการเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วก็ชุดสเกิร์ตใหม่หมดเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นงานจาก ชุดแต่ง Y ครับ ชุดแต่ง Y WILD นี่นะคุณผู้ชม WILD แล้วก็มีหัวเสือ ลูกค้านะครับที่จองรถออกรถกับแมนนะแล้วอยากติดตั้งชุด Y แบบนี้นะครับแมนเรียนตรงนี้นะครับ คันไหนที่ติดตั้งชุด Y กับแมนแมนติดตั้งชุด Y ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แท้ให้กับลูกค้านะครับ บางคันแถมบางคันต้องเพิ่มตังค์แล้วแต่ เงื่อนไขที่ลูกค้าเลือกนะครับในบางทีบางครั้งถ้าลูกค้าเลือกเงื่อนไขที่ดอกเบี้ยต่ำนะครับก็อาจจะจำเป็นต้องเพิ่มในส่วนของราคาชุดแต่งนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากลูกค้า ออกรถกับแมนนะอยากติดตั้งชุด Y ทุกคันที่แมนติดตั้งออกไปให้นะครับเป็นชุด Y จากเจ้าของลิขสิทธิ์แท้นะครับต้องเรียนว่าบ้านเรานะครับประเทศไทยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะชอบประดิษฐ์อยู่เหมือนกันนะครับชุดแต่ง Y เนี่ยเป็นชุดแต่งที่เป็นของคนไทยแหละนะครับแต่ณตอนนี้นะครับก็มีการก๊อปปี้การเลียนแบบกันเยอะพอสมควรนะครับแต่คันไหนที่ติดตั้งนะครับจากแมนไปการันตีได้ 100% ว่าเป็นชุดแต่งที่เป็นชุดแต่งแท้จากเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับนี่สำหรับชุดแต่ง Y หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้คุณผู้ชม หน้าตามันก็จะทำให้รถของเราไปละไม้คล้ายคลึงกับ เจ้า Ranger Raptor ที่เป็นพี่ใหญ่ของค่ายแหละครับ นี่แบบนี้เลยนะตัวงานเนี่ยชิ้นล่างเนี่ยเป็นงานครอบนะครับคุณผู้ชมไม่ได้เป็นการเปลี่ยนออกนะตัวกันชนหน้าของเราก็ยังอยู่ด้านในนะครับมันก็จะช่วยถนอมแล้วก็รักษานะครับตัวชิ้นงานด้านในไว้นะทีนี้ขยับขึ้นมาด้านบนจริงๆแล้วชุด Y เนี่ยเขาจะเป็นตัวครอบกระจังหน้านะครับแต่อันนี้แมนทำการเปลี่ยนกระจังหน้าชิ้นใหม่ให้ไปเลยนะครับไม่ได้ใช้ตัวครอบของชุด Y นะครับหน้าตาก็เลยจะออกมาประมาณนี้ สวยงามดุดันแบบนี้นะครับมีไฟส่อง3จุดนะเป็นไฟสีเหลืองแบบนี้นะครับ นี่คือในส่วนของด้านหน้าก็มีติดครอบไฟหน้าไปให้ลูกค้าด้วยนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามดุดันนะครับสำหรับด้านหน้าดูด้านข้างช่วงล่างล้อยางกันสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชม สำหรับคันนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าค่อนข้างที่จะสูงจากเดิมมากอยู่เหมือนกันนะครับนี่ระดับของกระจกมองข้างนี่สูงกว่าไหล่ผมอีกนะครับผมสูง175นะกระจกมองข้างสูงกว่าไหล่นะครับเรามาดูว่าช่วงล่างล้อยางทำอะไรไปกันบ้างคุณผู้ชม ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับล้อแม็กซ์จากเดิมจากโรงงานเป็นล้อแม็กซ์ขอบ18นะครับคันนี้เปลี่ยนใหม่เป็น ล้อแม็กซ์ขอบ20นิ้วนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กซ์ขอบ20นิ้วกว้าง10นิ้วนะคุณผู้ชมออฟเซ็ตเนี่ยลบอยู่ที่44นะครับออฟเซ็ตลบ44ก็คือมันจะล้นออกข้างนอกนะครับตัวล้อก็เป็นล้องานไทยนะครับงานจากร้าน AA Auto Max เขานะครับ ก็เป็นสีดำเงาตัดกับสีโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็มีหมุดสีโครเมียมรอบนะก็สวยงามดุดันไปอีกแบบหนึ่งนะครับยางคุณผู้ชมยางเปลี่ยนใหม่เป็นยางจากเลนโซ่นะครับเป็นยางเลนโซ่ไทยรุ่น RTX ครับคุณผู้ชม RTX ก็แน่นอนแหละครับมันเป็นยาง RT นะครับยาง RT มันก็จะอยู่ระหว่างยาง AT กับ MT นะครับดอกหนาดอกหยาบกว่า AT นะครับแต่ไม่หนาเท่า MT นี่ลักษณะของดอกยางนะครับก็ลุยได้มากกว่า AT นะครับลุยได้มากกว่า AT แต่ก็ไม่ถึงเท่า MT นะถ้า MT เนี่ยมันจะสำหรับลุยอย่างเดียวนะคุณผู้ชมตัวนี้เขาออกแบบมาสำหรับโอเคแหละลุยได้มากกว่า AT แต่ว่าใช้งานบนถนนดำได้ดีกว่า MT นะครับ ขนาดของยางก็จะเป็น 305 55/20 นะคุณผู้ชมยาง 305 หน้ามันก็จะกว้างแบบนี้เลยคุณผู้ชมนี่เห็นไหมครับ มันก็จะทำให้ดูเต็มซุ้มแบบนี้เลยนะครับ ชุด Y เขาก็จะมี ตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วมีเหลี่ยมตรงนี้ให้ดู สวยงามนะครับ ก็ cover กันพอดีนะครับ fitment ดูค่อนข้างสวยเลยครับคุณผู้ชมเนี่ยครับระยะระหว่างตัวถังกับตัวหน้ายางนะครับ ก็ดูสวยดีนะครับมองจากด้านหน้าก็อาจจะดูเหมือนมันจะล้นนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ล้นนะครับคุณผู้ชมแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับว่าชอบยังไงชอบแบบไหนแต่ก็ คันนี้ลูกค้าอยากได้แบบเต็มๆยื่นๆออกมานิดนึงแบบนี้นะครับ ตัวยาง Lenso RTX ก็ดอกค่อนข้างสวยเลยนะครับดอกตรงกลางกลุ่มกลางเนี่ยก็สังเกตดีๆเขาก็จะเป็นตัว L นะครับ ลักษณะดีไซน์ก็ จะออกแบบมาคล้ายๆกับยางที่มาจากเมืองนอกเลยครับค่ายหนึ่งนะครับที่เขาดอกเป็นตัว F นะครับดูสวยงามนะครับเต็มซุ้มนะช่วงล่างครับทีนี้คุณผู้ชมคันนี้ยกสูงขึ้นจากเดิม3นิ้วนะครับด้วยวิธีการต่อหัวโช้คเนาะ พอเรายกสูงขึ้นนะครับ เรายกสูงขึ้นแมนทำการเปลี่ยนปีกนก ปรับองศาให้ลูกค้าด้วยนะครับ ปีกนกตัวนี้ก็เป็นปีกนกแบบกล่องครับงานจากโย่งออฟโรดนะครับ งานจากโย่งออฟโรดก็เป็นงานไทยนะคุณผู้ชมแต่ว่าเขา ผลิตขึ้นด้วยกรรมวิธี auto robot นะครับใช้หุ่นยนต์ในการเชื่อมนะครับ รอยเชื่อมรอยต่ออะไรมันก็เลยค่อนข้างที่จะเนียนแข็งแรงโอเคนะครับตัวนี้ก็จะมาช่วยในเรื่องของ เวลาที่เรายกรถสูงขึ้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้การกลับมาตั้งศูนย์นะครับใกล้เคียงค่าที่ออกจากโรงงานมากที่สุดนะครับแล้วก็เวลาที่เราเข้าโค้งเปลี่ยนเลนหักพวงมาลัยมันจะทำให้เวลาที่เราเข้าโค้งหรือเปลี่ยนเลนเนี่ยมันทำให้ตัวรถของเราทำได้ดีกว่าเดิมนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าเรายกสูงเนี่ยแนะนำว่าให้เปลี่ยนตัวนี้นะครับสำคัญเนาะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือจะเป็นลูกหมากกันโคลงครับจะมองยากนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะมันอยู่หลังล้อพอดีเลย นะครับ ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ นี่ครับ อ่ะมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ คุณผู้ชมจะเห็น ตัวแท่ง ผอมๆหลังโช้คอัพนี่นะครับก็เปลี่ยนเป็นลูกหมากกันโคลงของเจ็ตให้นะครับ เนี่ยฮะ ตรงนี้แท่งๆก็เปลี่ยนให้นะครับ โอเค สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแต่งรถยกสูงปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโคลงนะสำคัญจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับซึ่งคันนี้ก็ทำมาเรียกได้ว่าก็เกือบครบเลยนะครับเอาละช่วงล่างด้านหน้าก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมการที่เราใส่ล้อ offset ลึกนะครับอย่างคันนี้เนี่ย offset -44 เนี่ยมันก็จำเป็นต้องมีตัดแต่งซุ้มล้อบ้างบางส่วนนะครับอันนี้เรียนแจ้งไว้ให้ทราบเนาะด้านข้างของคันนี้ครับก็ติดตั้งครอบมือจับนะครับครอบมือจับเบ้ารองมือจับไปให้เนาะแล้วก็มีสติกเกอร์คาดข้างครับสำหรับ Wildtrak เนี่ยเขาเป็น ตัว ราวหลังคามาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับราวหลังคามาจากโรงงานนะครับติดคิ้วกันสาดเพิ่มให้ลูกค้าไปนะครับคันนี้ระบบเบรกของ Wildtrak ครับเป็นดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อนะครับสำหรับ Next Generation เนี่ยรุ่น Wildtrak จะใส่ล้อขอบ 16 ไม่ได้แล้วนะครับจะต้องใส่ล้อขอบ 18 ขึ้นไปเนาะสำหรับด้านหลังก็ทำการรองก้อนขึ้นนะครับ3 นิ้วเช่นเดียวกันนะก็จะอยู่ด้านในนะครับตัวก้อนที่เรารองเพื่อยกให้รถสูงขึ้นนะครับโช้คอัพเนี่ยลูกค้าใช้เป็นโช้คอัพเดิมจากโรงงานนะครับก็โช้คอัพเดิมจากโรงงานของ Wildtrak นะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะคุณผู้ชมคือด้วยความที่ว่ามันเป็นโช้คอัพใหม่นะครับแล้วก็เพิ่งออกจากศูนย์ออกจากโรงงานเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดการใช้งานนะครับเราสามารถใช้ไปก่อนได้นะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนให้มันสมรรถนะดีขึ้นกว่าเดิมเราค่อยไปเปลี่ยนเป็นโช้คอัพแต่งก็ได้นะครับสำหรับโช้คอัพของ Wildtrak ก็เป็นโช้คอัพระบบ monotube นะครับ ตัวโช้คอัพหลังเนี่ยจะติดตั้งอยู่นอกแชสซีนะครับทำให้การทรงตัวของตัวรถเนี่ยทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนหน้านะคุณผู้ชม มาที่ด้านหลังกันครับด้านหลังคันนี้ก็ติดตั้งตัวครอบไฟท้ายไปนะครับแล้วก็มีตัวครอบกระบะท้ายนะครับ FORD สีดำแบบนี้เลยนะครับกันชนท้ายเป็นตัวเดิมนะครับก็มีเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดสำหรับรุ่น Wildtrak นะครับ กระบะท้ายของ Wildtrak ก็จะดูพิเศษกว่าตัวรุ่นอื่นนะด้วยความที่ว่าพื้นเนี่ยครับพื้นกระบะของเขาเนี่ยดีไซน์ออกมาให้มันอเนกประสงค์นะครับสามารถทำเป็นครัวก็ได้สามารถกางเต็นท์นอนบนรถก็ได้นะครับนี่เห็นไหมครับมันเรียบนะฮะมันทำให้เวลาเรานอนหรือทำอะไรก็ตามเราไม่เจ็บหลังแล้วก็มีจุดเชื่อมต่อไฟฟ้าให้นะครับ2แบบด้วยกันนะคุณผู้ชมแบบที่1ก็จะเป็นแบบไฟบ้านนะครับ นี่ ก็จะเป็นแบบไฟบ้านแบบนี้นะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีระบุนะครับก็เป็นไฟ 230 โวลต์นะครับนี่400 วัตต์นะแล้วก็อันนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อเราซื้อหัวแปลงมาเสียบต่อตรงนี้ได้นะครับเราจะสามารถซื้อเป็นหัว USB หรือเป็นหัวปลั๊กมาเสียบตรงนี้ก็ใช้งานได้อีกหนึ่งจุดเช่นเดียวกันนะครับ roll bar หรือ sport bar ของ Wildtrak เนี่ยครับมันก็ถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับอันนี้ก็แข็งแรงใช้งานได้จริงนะครับตัว roll bar เนี่ยดีไซน์ของเจ้ารุ่น Next Gen เนี่ยก็ดูค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็มันมีช่องแบบนี้ มันทำให้สามารถรัดข้าวรัดของของเราเนี่ยได้อเนกประสงค์กว่าเดิมนะครับสติกเกอร์คาดข้างอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกข้อความเลือกแบบเลือกลายได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยนะออกแบบตามความต้องการของลูกค้านะครับประมาณนี้เลยครับบันไดข้างของ Wildtrak ก็จะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะตรงที่ว่า รุ่นอื่นเนี่ยเขาจะไม่ได้เดินสแตนเลสรอบให้นะครับแต่รุ่นของ Wildtrak เนี่ยจะมีเดินสแตนเลสให้ด้วยนะสำหรับบันไดข้างเนาะภายในหรูหราสวยงามตามสไตล์ Wildtrak แหละครับนี่คันนี้ผมติดตัว scuff plate กันรอยให้ด้วยนะครับเวลาก้าวขึ้นก้าวลงจะได้ไม่ขูดกับสีรถนะครับรองเท้าของเราจะได้ไม่สร้างความเสียหายให้สีรถนะสำหรับภายในก็กว้างดูหรูหราสะดวกสบายตามสไตล์ Wildtrak นะครับ 149,000 เท่านั้นคุณผู้ชม ถุงลมนิรภัย 7 ลูกนะครับ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะ มีระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ ควบคุมความเร็ว Cruise Control ก็มีมาให้นะครับ ระบบกันการพลิกคว่ำระบบกันการลื่นไถลนะ ระบบกระจายแรงเบรกครับ ระบบรักษาเสถียรภาพตัวรถ ระบบความปลอดภัยเนี่ยมาครบเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับ Wildtrak นะ เบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะคุณผู้ชม ระบบการขับขี่นะครับมีทั้งสิ้น 4 โหมดนะครับ 6 โหมดนั่นจะเป็นของขับเคลื่อน 4 ล้อนะ 4 โหมดที่ว่านี้ก็จะมีโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่นนะครับ เกียร์ออโต้เป็นเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะคุณผู้ชม แล้วก็หน้าจอ Entertainment ก็จะเป็นหน้าจอขนาด 12 นิ้วนะครับ แอร์แยกซ้ายขวานะสำหรับ Wildtrak อ่ะดูข้างหลังกันสักนิดนึงครับ นี่ห้องโดยสารนะครับก็ กว้างขวางหรูหราสะดวกสบายครับ คุ้มค่าอเนกประสงค์ กระบะท้ายบรรทุกได้เยอะ ห้องโดยสารก็โดยสารได้ขั้นต่ำๆก็ 5 คนละครับ นี่ครับ ด้านหลังในรุ่น Next Generation ก็ มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ของ Wildtrak เนี่ยจะมีจุดเสียบปลั๊กไฟบ้าน มาให้ด้วยนะ แล้วก็มีจุดหัวแปลงอีก โอ้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ชาร์จเข้าไปครับโทรศัพท์ สายเล่นเกมสายโซเชียลทั้งหลายนะ เดินทางเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าแบตโทรศัพท์จะหมดนะครับ โอ้ เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับสำหรับฟังก์ชันใน Wildtrak หากว่าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ที่แมนขึ้นไว้ให้ในคลิปนะครับ 0614345995 นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม อยากทราบเงื่อนไข อยากทราบข้อเสนอนะครับสำหรับเดือนนี้นะ มีโปรโมชั่นของงาน Motor Expo มาร่วมด้วยนะครับ คุณผู้ชมลองโทรเข้ามาสอบถามโทรเข้ามาปรึกษาดูนะครับสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจนะครับ จะออกรถสักหนึ่งคันเพื่อมาไว้ใช้งาน หรือว่าเพื่อที่จะต้องการเดินทางกลับภูมิลำเนาก่อนที่จะสิ้นปีเนี่ยนะครับ ตอนนี้ยังทันนะครับ แล้วก็ที่ศูนย์ออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีของเรารถเนี่ยค่อนข้างที่จะพร้อมส่งมอบพอสมควรเลยนะคุณผู้ชม เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยผลงานรถแต่งสวยๆ คันนี้นะครับ Ranger Wildtrak เกียร์ออโต้ 6 สปีด ราคา 149,000 นะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ เดี๋ยวแมนจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้ด้วยในคลิปนะครับ ทุกๆหนึ่งการติดตามครับ เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe กดแชร์ หรือกดถูกใจหรือคอมเมนต์ติชมก็ได้นะครับ คุณผู้ชมหากต้องการสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้เดี๋ยวแมนจะมาทำการตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเซลแมนฟอร์ดปทุมดูแลคุณตลอดชีวิต แล้วก็ฝากช่องพูดจาภาษาเซลไว้ด้วยนะ วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ